เราต้องอยู่ให้ได้ครับกับราคา ยางที่เราได้ณช่วงเวลานั้นๆนะครับใช้จ่ายอย่างประหยัด ดูเรื่องรายได้ที่เข้ามาแล้วก็อยู่ให้ได้ครับสินค้าเกษตรไม่มีอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ลงแล้วก็ไม่มีอะไรที่ลงแล้วไม่ขึ้นครับเราต้องอยู่ให้ได้กับเขาในช่วงนั้นๆอย่างช่วงนี้เดือนเมษาเนี่ยนะครับ68เนี่ยก็ลง20 บาทในช่วงแค่อาทิตย์กว่าๆนะครับก็เป็นอะไรที่เราต้องอยู่ให้ได้ครับเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาครับเกษตรกรอย่าตกใจครับเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเรามีการยางมีทีมบริหารการยางที่มีฝีมืออยู่แล้วที่คอยช่วยเหลือเราครับ เรามองเรื่องมาตรฐานครับถ้าเรามีมาตรฐานรองรับเนี่ย เราจะเอาสินค้าแบบเดิมไปขายแบบใหม่เราจะไม่โดนกดราคาสมาชิกที่เข้าอยู่ในโครงการยางรักโลกของสหกรณ์ที่การยางสนับสนุนเนี่ยครับ ก็จะได้ราคาพรีเมียมจะพูดกับเกษตรกรว่าเราขายยางอยู่ข้างทางอ่ะแต่ทุกวันนี้ถ้าคุณทำยางรักโลกกับสหกรณ์ตาดยางพาราเราจะเอายางที่ขายข้างทางเนี่ยขึ้นไปขายบนห้างคือเวลาเราสื่อสารกับเกษตรกรเราต้องใช้คำพูดที่ค่อนข้างย่อยง่ายครับเราก็จะบอกว่าสินค้าบนห้างมันแพงไหมล่ะ มันแพงเนี่ยเรากำลังเอายางที่ทุกคนมาเข้าโครงการยางโลกขึ้นไปขายบนห้างพอขายบนห้างปุ๊บมันจะได้ราคาที่แพงขึ้นนั่นเป็นโอกาสครับเป็นโอกาสที่คนอื่นยังขายอยู่ข้างทาง โดยมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานของทางยุโรปเนี่ยกำแพงที่ใหญ่และสูงที่สุด ภาษาครับ เพราะมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานของทางยุโรปเพราะฉะนั้นทุกอย่างในมาตรฐานเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็เลยเกิดความยากว่าเกษตรกรเราเนี่ยในยุครุ่นแรกๆเนี่ยเราไม่เก่งเรื่องภาษาเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลัวตรงนี้พอเปิดคู่มือออกมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วกำแพงคือยากแล้วที่เขาจะต้องฝ่าฟันแต่รุ่นนี้รุ่นหลังที่ ลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้อะไรมากขึ้นก็มีความเก่งเรื่องภาษา เราก็เลย ทำได้ตรงนั้นครับ โดยเราแล้วก็ เรามีความคิดกันทุกคนว่า ยางเราดีที่สุด ยางเรามีคุณภาพที่สุดรสชาติอร่อยที่สุดเราจะต้องขายได้แพงที่สุด อันนั้นคือความคิดของไทย